สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองสอง กันต่อนะครับ ในข้อที่ สาม กับข้อที่ สี่ นะครับ ในข้อที่ สาม กับข้อที่ สี่ นะครับ ในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนและก็จำนวนคละนะครับ หลังจากข้อที่ หนึ่ง ข้อที่ สอง เราทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มข้อที่สามนะครับ นักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปนะครับ และที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาดูโจทย์ข้อที่สามกันเลย โจทย์ข้อที่สามนะครับ ใบบัวมีริบบิ้น เอ้ย ใบบัวซื้อริบบิ้นสีขาวนะครับ เศษสามส่วนสิบเมตร และซื้อริบบิ้นสีฟ้าสองเศษห้าส่วนแปดเมตรนะครับ ใบบัวซื้อริบบิ้นสีขาวน้อยกว่า น้อยกว่าสี ริบบิ้นสีฟ้ากี่เมตร นั่นคือคำถามนะครับ คำถามก็คือใบบัวซื้อริบบิ้นสีขาวน้อยกว่าริบบิ้นสีฟ้ากี่เมตรนะครับ อ่า อ่านโจทย์แล้วนะครับ เรามาวิเคราะห์โจทย์กัน โจทย์ถามหาอะไรนะครับ โจทย์ถามหาอะไรก็คือ โจทย์ถามว่าไงครับ อ่า ครูมีขีดเส้นใต้ไว้ให้แล้วนะครับ ก็คือใบบัวนะครับ ใบบัว ซื้อ ริบบิ้นใช่ไหมครับ ใบบัวซื้อริบบิ้นสีขาว อ่า สีขาว น้อยกว่าริบบิ้นสีฟ้ากี่เมตร อ่า น้อยกว่า ริบบิ้นนะครับ สีฟ้า กี่เมตรนะครับ อ่า ทีนี้โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะครับ หลังจากที่เราทราบว่าและโจทย์ถามหาอะไรนะครับ โจทย์กำหนดอะไรให้บ้างก็คือกำหนดอะไรครับ กำหนดว่าใบบัวซื้อริบบิ้นสีขาวใช่ไหมครับ ใบบัว ซื้อริบบิ้น สีขาวนะครับ ใบบัวซื้อริบบิ้นสีขาวก็คือ เศษสามส่วนสิบเมตร อ่า นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ แล้วโจทย์กำหนดอะไร อะไรอีกครับ อ่า โจทย์กำหนดบอกว่าซื้อริบบิ้นสีฟ้าใช่ไหมครับ ซื้อ ริบบิ้น อ่า เขียนใหม่ เดี๋ยวไม่สวยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนดูไม่ออก อ่า ใบบัวซื้อริบบิ้นสีฟ้าใช่ไหมครับ ซื้อ ริบบิ้น สีฟ้า เท่าไหร่ครับ สองเศษห้าส่วนแปด เมตรนะครับ อ่า นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกนะครับ ทีนี้เราจะหาคำตอบได้อย่างไรนะครับ อ่า ครูก็จะใช้ภาพนะครับ เป็นแนวทางในการหาคำตอบข้อนี้เหมือนกันนะครับ อ่า เอาเป็น อ่า เดี๋ยวนะ อ่า ริบบิ้น นะครับ ริบบิ้นสีขาว อ่า ริบบิ้นสีขาว วาด วาดเต็มช่องเลยไหม เต็มช่องเลยดีกว่า ชึบ อ่า แท่งสีฟ้านี้แทนด้วยริบบิ้นสีขาวนะครับ อ่า อ่า ริบบิ้นสีขาวก็คือ เศษสามส่วนสิบเมตรใช่ไหมครับ อ่า ต่อไปมีสีอะไรครับ ริบบิ้นสีฟ้า อ่า ริบบิ้นสีฟ้าผมใช้สีแดงแล้วกัน ริบบิ้น นักเรียนจะอ่านออกไหมเนี่ย สี ฟ้า อ่า แท่งหนึ่งนะครับ สีฟ้า ยาวกว่าใช่ไหมครับ อ่า เพราะว่าเป็นสองเศษ อะไรครับ เศษ ห้าส่วนแปดนะครับ ก็ยาวกว่า อ่ะ ชึบ อ่า อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ชึบ อ่า ก็คือ สองเศษ ห้าส่วนแปดนะครับ อ่า ทีนี้เราได้ แผนภาพได้ภาพสองริบบิ้นแล้วก็คือสีขาวกับสี ฟ้าใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร อ่า ก็คือเราต้องเอาริบบิ้นสีฟ้าใช่ไหมครับ มาลบออกจากริบบิ้นสีขาว อ่า มาลบออกจากริบบิ้นสีขาว เพื่อที่อะไร เพื่อที่เราจะได้รู้ว่า ริบบิ้นสีขาวน้อยกว่าริบบิ้นสีฟ้ากี่เมตรใช่ไหมครับ อ่า เพื่อเราจะได้รู้นะครับ ชึบ อ่า น้อยกว่ากี่เมตรนะครับ เราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ก็จะได้เป็น นะครับ สอง อ่า เด้งไปไหนละ อ่า สองเศษ ห้าส่วนแปดนะครับ ลบด้วย เศษสามส่วนสิบ อ่า ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาได้คำตอบเท่าไหร่ เราก็มาหาคำตอบกันนะครับ สองเศษห้าส่วนแปดลบด้วย เศษสามส่วนด้วยสิบนะครับ อ่า เท่ากับ อ่า ครูอุ้มจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็น เศษส่วนหรือเศษเกินก่อนนะครับ คือเอาแปดไปคูณสองเป็นสิบ อ่า สิบหก ใช่ไหมครับ แปด สอง สิบหก สิบหก บวกห้าก็จะเป็นเศษยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยแปดนะครับ ลบกับเศษสามส่วน สิบ อ่า ทีนี้จะบวกจะลบกันได้เราต้องทำตัวส่วนให้เป็นไงครับ ให้เท่ากันนะครับ ก็จะได้เป็น เศษยี่สิบเอ็ดส่วนแปด อ่า ครูจะทำส่วนให้เป็น เท่าไหร่ สี่สิบ นะครับ สี่สิบ อ่า ลบด้วย สามส่วนสิบ อันนี้ก็ต้องเอา สี่ มาคูณใช่ไหมครับ เพื่อให้ส่วนเป็น สี่สิบ ก็จะได้เท่ากับ อ่า ยี่สิบเอ็ด อ่า ไม่ใช่คูณ สี่สิบ สิ โอ้ยเนาะ จะทำส่วนให้เป็น สี่สิบ เราต้องคูณอะไรครับ คูณห้า นะครับ อ่า ผมขอโทษนะครับ ผมใจลอยไปนิดนึง อ่า ยี่สิบเอ็ด คูณห้า นะครับ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน เป็น หนึ่งร้อยห้า ใช่ไหมครับ อ่า ส่วนด้วย สี่สิบ นะครับ อ่า ลบด้วย สามคูณสี่ เป็น สิบสอง ส่วนด้วย สี่สิบ อ่า ลบกันแล้วนะครับ ได้เท่ากับ เศษ เก้าสิบสาม ส่วนด้วย สี่สิบ นะครับ ทีนี้เราก็ มาทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ ก็คือเอาตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วนนะครับ สี่สิบ คูณอะไรได้ เก้าสิบสาม ใช่ไหมครับ สี่สิบ คูณสอง เป็น แปดสิบ นะครับ เศษ สิบสาม อ่า ส่วน สี่สิบ อ่า นักเรียนก็ลอง เอาตัวเศษตั้งหารด้วยตัวส่วนลองดูนะครับ ก็จะได้เป็น สอง เศษ สิบสาม ส่วน สี่สิบ นะครับ สรุปคำตอบได้อย่างไรก็คือ อ่า ใบบัวนะครับ ซื้อ อ่า ริบบิ้น นะครับ สีขาว อ่า น้อยกว่าริบบิ้นสีฟ้านะครับ น้อยกว่า ริบบิ้น นะครับ สี ฟ้านะครับ อ่า น้อยกว่าริบบิ้นสีฟ้าเท่าไหร่นะครับ ก็เรา ได้คำตอบมาแล้วเมื่อกี้ก็คือ สองเศษสิบสามส่วนด้วยสี่สิบเมตรนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่สาม อ่าต่อไปเรามาต่อกันในข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะครับ แม่ซื้อแตงโมสองผลนะครับแตงโมผลที่หนึ่งหนักเท่าไหร่ครับหนึ่งเศษสองส่วนห้ากิโลกรัมนะครับซึ่งน้อยกว่าแตงโมผลที่สองอยู่เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัมคำถามนะครับ แตงโมผลที่สอง หนักกี่กิโลกรัมนะครับโจทย์ถามหาอะไร โจทย์ก็ถามว่าแตงโม ผลที่สองหนักกี่กิโลกรัมใช่ไหมครับเราก็ตอบลงไปเลยนะครับ แตงโม ผลที่สองนะครับ หนัก กี่กิโลกรัม กิโลกรัม นะครับโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะครับก็คือกำหนดแตงโม ผลที่หนึ่งหนักใช่ไหมครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ประเด็นแรกก็คือ แตงโมนะครับ ผล ที่ หนึ่ง หนัก หนึ่งเศษสองส่วนห้านะครับ กิโลกรัม อ่า แล้วโจทย์กำหนดอะไรให้อีกครับ แตงโมผลที่หนึ่งหนักน้อยกว่าแตงโมผลที่สองใช่ไหมครับอ่า แตงโม ผล ที่ หนึ่ง หนัก น้อย กว่า แตงโม ผลที่ สองอ่าเท่าไหร่ครับเศษหนึ่งส่วนสี่ กิโลกรัมนะครับ หาคำตอบได้อย่างไรก็ใช้ภาพเหมือนเดิมนะครับ แตงโมผลที่หนึ่ง แตงโม ผลที่ หนึ่งนะครับ แตงโมผลที่หนึ่งอาจจะคำว่าผลเขียนไว้ มีนักเรียนเม้นมาบอกให้ครูเขียนตัวหนังสือสวยๆนะครับ ครูก็ก็กำลังจะพยายาม แตงโมผลที่หนึ่งแทนด้วยแท่งสีฟ้าแล้วกัน ชื่อ เท่าไหร่ครับ หนึ่งเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม นะครับทีนี้แตงโมผลที่สองสีแดงแล้วกันนะครับ แตงโม ผลที่สอง อ่ะ เรารู้หรือยังว่าหนักเท่าไหร่ครับ เรายังไม่รู้แต่เรารู้ว่า อ่า หนักน้อยกว่า ใช่ไหมครับ หนักมากกว่าแตงโมผลที่หนึ่ง ใช่ไหมครับ ต้องยาวกว่า ใช่ไหมครับ ชึบ อ่ะ อ่ะ อ่า ส่วนต่างก็คือ หนึ่งเศษ เอ้ย เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม อ่า แตงโมผลที่หนึ่ง เห็นไหมครับ แตงโมผลที่หนึ่งหนักหนึ่งเศษสองส่วนห้ากิโลกรัม อ่า ซึ่งหนักน้อยกว่าแตงโมผลที่สอง แสดงว่าแตงโมผลที่สองต้องหนักมากกว่าใช่ไหมครับ อ่า หนักน้อยกว่าเท่าไหร่ครับ แตงโมผลที่ หนึ่งหนักน้อยกว่าแตงโมผลที่สองอยู่เศษหนึ่งส่วนสี่กิโลกรัม ก็คือส่วนต่างนะครับ ทีนี้คำถามแตงโมผลที่สองหนักกี่กิโลกรัม เราก็เอา มาทำไมครับ มาบวกกันนั่นเองนะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ อ่า ก็จะได้ หนึ่งเศษสองส่วนห้านะครับ บวกกับ เศษหนึ่งส่วนสี่ อ่า เนี่ยประโยคสัญลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ อ่า พอเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราก็จะหาคำตอบกันนะครับ ก็คือ หนึ่งเศษสองส่วนห้าบวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่ อ่า จะบวกกันลบจะลบกันได้ อ่า ตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับ ครูอุ้มจะเปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็น เศษส่วนก่อนนะครับ ก็คือ ห้า ไปคูณกับ หนึ่ง เป็น ห้า ก็จะได้บวกเศษสองก็เป็น เจ็ด เศษเจ็ดส่วนห้านะครับ บวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ อ่า จะบวกจะลบกันได้ตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับ ครูอุ้มจะทำส่วนให้เป็น ยี่สิบ นะครับ เราก็ต้องเอา สี่ มาคูณใช่ไหมครับ อ่า บวกกับเศษหนึ่งส่วนสี่ก็ต้องเอา ห้า มาคูณ อ่า นะครับ ก็จะได้เป็น เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ส่วนด้วย ยี่สิบ นะครับ บวกกับ ห้า หนึ่ง เป็น ห้า ส่วนด้วย ยี่สิบ ก็จะได้เป็น สามสิบสาม ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย ยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่า เป็นเศษเกิน อ่า ตัดทอนไม่ได้เราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะครับ เอาตัวเศษตั้งหารได้ หารด้วยตัวส่วน ยี่สิบ อะไรได้ สามสิบสาม นะครับ ยี่สิบ หนึ่ง เป็น ยี่สิบ ก็จะเศษอยู่ สิบสาม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ก็จะได้ หนึ่ง เศษ สิบสาม ส่วนด้วย ยี่สิบ นะครับ นักเรียนก็ลองดูว่าได้คำตอบเหมือนครูอุ้มไหมนะครับ เราก็จะตอบคำถามได้ว่า แตงโมนะครับ ผล ที่สองอ่า หนัก ใช่ไหมครับ ก็คือ หนึ่งเศษสิบสามส่วนด้วยยี่สิบหน่วยเป็น กิโลกรัมนะครับ อ่า เรียบร้อยทั้งสี่ข้อนะครับ ข้อสามข้อสี่ก็เรียบร้อยนะครับ อ่ายังไงก็ฝากนักเรียนติดตามไปด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับแบบฝึกหัดหน้าสำหรับป ห้านะครับสวัสดีครับ